สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาทำนายดวงนะ เปิดไพ่ในหัวข้อเตรียมตัวให้ดีสิ่งดีๆนี้จะเกิดขึ้นกับคุณผ่านพลังงานจากไพ่นะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ การที่เรามาเจอกันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่อาจจะเป็นบุญภาวาสนาส่งให้คุณมาเจอคลิปนี้ ก็มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน หรือหากคุณกำลังท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างกำลังใจให้คุณก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรง ก็รับฟังอย่างมีสตินะ ฟังเป็นแนวทางชีวิตจะดีจะร้าย มันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Emperor บารมีความยิ่งใหญ่นะคะ 3ถ้วย Hermit 4ไม้เท้านะคะ 3ดาบ 5ถ้วย 10ถ้วยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ Queen of Swords Four of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะนะ7ถ้วย ถือว่าเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ที่เห็นโดดเด่นเลยนะ ก็คืออำนาจบารมีความยิ่งใหญ่ ความได้เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ มีอำนาจในการสั่งการในการตัดสินใจนะ อำนาจที่จะทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างที่ใจต้องการกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงนะได้โอกาสเป็นผู้นำเป็นหัวหน้า หรือมีความได้เป็นใหญ่เป็นโตในสายงานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะ ด้วยผลงาน ด้วยความสามารถ ด้วยศักยภาพของเราที่จะได้รับการโปรโมท ได้รับการผลักดันนะ มีผลงานที่โดดเด่นนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ มีความสามารถ ก็จะมีคนมอบโอกาสดีๆ ในเรื่องของการทำงานให้กับคุณ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ ในที่ทำงานที่คอยช่วยเหลือ คอย support คุณอยู่ หรืออาจจะกำลัง ดูคุณอยู่กำลังประเมินความสามารถของคุณอยู่ก็ได้นะคะเหมือนจะเป็นที่รักที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือคนในครอบครัวของเราเองก็ได้นะคะเหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนในครอบครัวที่เหมือนจะคอยอยู่เบื้องหลังนะความสามารถของคุณที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะมีอำนาจนะในการตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆนะคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานที่ต้องปกครองคนนะต้องใช้อำนาจใช้บารมีนะคะในการที่จะปกครองคนหมู่มากแต่เราก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจนะมีความยุติธรรมเป็นหลักด้วยนะคะเพราะว่าถ้ามันมีความลำเอียงหรือใช้อำนาจในทางที่มันไม่ดีมันอาจจะกลายเป็นปัญหานะงานมันก็อาจจะไม่เสร็จได้นะก็ต้องใช้อำนาจในทางที่ดีด้วยนะคะนะโดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศอาจจะมี แผนเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะไปเรียนต่างประเทศหรืออาจจะเดินทางไปเที่ยวก็ได้นะคะนะเด่นมากๆเลยเรื่องของต่างประเทศหรืออาจจะทำงานที่มันต้องใช้ภาษาต่างประเทศในการทำงานนะคะนะติดต่อเจรจาการค้าการขายกับชาวต่างชาตินะมีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติหรือคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องนะกับชาวต่างชาติล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะนะมีความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นเหมือนคุณมีอำนาจนะคะอำนาจของคุณนี่แหละนะที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จมากมายในชีวิตเลยก็ได้เหมือนคุณสามารถที่จะ control นะคะสิ่งต่างๆให้มันอยู่ภายใต้นะอำนาจบารมีของคุณได้นั่นเองนะคะ มีนะคะ3ถ้วยนะชัยชนะนะคะหรือเรื่องน่ายินดีข่าวดีการได้เฉลิมฉลองนะคะก็จะมีเกิดขึ้นนะกับชาวราศีเมถุนอาจจะทำงานสำเร็จปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้นะฉลองที่ได้งานหรือได้โปรเจกต์ใหม่มาทำก็ได้หรืออาจจะสอบได้สอบผ่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคือมันมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจพอมันมีเรื่องดีๆสิ่งดีๆเข้ามามันจะทำให้เรามีกำลังใจมีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะได้รับรางวัลนะพิเศษรางวัลที่มันจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจภาคภูมิใจกับตัวคุณเป็นอย่างมากหรืออาจจะได้เฉลิมฉลองเปิดร้านใหม่สาขาใหม่นะคะนะมีความแบบดีๆอะไรที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะก็ถือว่า จะมีข่าวดีที่คุณรอคอยนะข่าวดีที่คุณอาจจะรอคอยมานานนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังดีมากๆเลยทีเดียวหรือเป็นช่วงที่คุณกำลังจดจ่อนะเรียนรู้กับสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่นะสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งท้าทายที่คุณไม่เคยทำมาก่อนนะก็อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถค่อนข้างเยอะกำลังค้นคว้าหาความรู้หรือกำลังประดิษฐ์ผลงานออกมาให้มันมีชื่อเสียงให้มันเป็นที่ยอมรับเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเนี่ย Hermit แสงสว่างนะคะแห่ง ความรู้นะคะมีสติปัญญาดีมีความเฉลียวฉลาดหรือถ้าคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามนะปัญหาเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการเรียนก็จะมีผู้รู้นะคะผู้ตื่นรู้ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะผู้ที่มากด้วยความสามารถเข้ามาคอยสอนคอยบอกเรามาส่องแสงทางสว่างให้กับเราได้ค้นพบตัวเองก็ได้นะคะอาจจะมีครูบาอาจารย์ดีนะคะมีผู้นำดีนะมีหัวหน้าดีเป็นไปได้หมดเลยนะคะนะการเรียนรู้ของคุณ มันมีขึ้นเรื่อยๆแหละนะสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อก็คือพยายามพัฒนาความรู้ความสามารถของเราให้มันดี ขึ้นเรื่อยๆนะคะคือทุกวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างมันก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างรวดเร็วถ้าเรายังย่ำอยู่กับที่นะเราก็คงจะไม่มีอะไรดีขึ้นชีวิตมันก็คงจะอยู่ไปอย่างนั้นถ้าเราอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้เราก็ต้องลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะคะลองเรียนรู้สิ่งใหม่นะปรับปรุงปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างเชื่อเลยว่านะก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะหรืออาจจะเป็นช่วงที่คุณมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นนะอาจจะปลีกวิเวกไปทำอะไรแบบคนเดียวนะทำสิ่งต่างๆคนเดียวอาจจะไปปฏิบัติธรรมนะไปในที่นะคะที่คุณอยากไปอาจจะไปเที่ยวแนวแบบคนเดียวก็ได้นะคะนะได้อยู่คนเดียวนะอยู่กับตัวเองได้คิดได้ทบทวนในหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะทำให้คุณคิดอะไรดีๆในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะหรือจะเรียกได้ว่านะตอนนี้คุณนึกอยากรักสันโดษนะคะอยากปลีกวิเวกออกจากผู้คนออกจากสังคมออกจากความวุ่นวายนะบางคนอาจจะมาทำกิจการร้านค้าเล็กๆของตัวคุณก็ได้มันก็จะเกิดความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลยนะคะชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะเนี่ยสี่ไม้เท้านะคะจะเกิดความมั่นคงในเรื่องของการทำงานนะคะงานมีความก้าวหน้านะมีความสำเร็จหรือนะคะบางท่านอาจจะมีแผน ซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัยใหม่นะคะหรืออาจจะมีการมองหางานใหม่ที่มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นมันเหมือนกับว่าพอคุณได้ทำงานหรือใช้ชีวิตมาได้สักระยะหนึ่งคุณเริ่มที่จะมองหาความมั่นคงให้กับตัวคุณนะอยากมีบ้านสักหลังนึงอยากทำงานที่มัน มีความก้าวหน้านะมีการเติบโตมากกว่านี้นะคะเริ่มมองหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองมันเหมือนเป็นการสร้างพลังบวกให้กับตัวคุณแล้วก็จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตได้อีกด้วยนะคะเนี่ยมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตหรืออาจจะหมายถึงเรื่องของความรักก็ได้นะความรักที่มันมีความมั่นคงมีความสุขนะคะสำหรับคนมีคู่นี่ช่วงนี้น่าอิจฉามากๆเลยทีเดียวเป็นความรักที่เหมือน เป็นคู่บุญคู่บารมีนะที่ สามารถช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันดีมากๆรักกันอย่างยึดมั่นนะมาโดยตลอดเลยนะคะมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะเคลียร์กันได้นะคะมันก็มีบ้างแหละนะบททดสอบของชีวิตคู่แต่สุดท้ายแล้วว่าคุณสองคนก็สามารถที่จะจับมือฝ่าฟันนะสิ่งต่างๆนะเรื่องไม่ดีต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็จะทำให้คุณสองคนรักกันมากขึ้นนะเข้าใจกันมากขึ้นอีกด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ไพ่นะอยากจะเตือนก็คือเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะอารมณ์โมโหหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจมนุษย์ทุกคนน่ะย่อมมีอารมณ์ที่มันแปรปรวนนะขึ้นลงเป็นธรรมดาอยู่ที่ว่าเราจะจัดการนะกับอารมณ์ตัวเองอย่างไรนะคะก็พยายามตั้งสตินะดึงสติตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดอย่าเผลอทำในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปเดี๋ยวมันจะเป็นผลเสียตามมานะคะบางทีเราก็ต้องฝึกนะฝึกจิตนะคะฝึกสมาธินะของเราให้มั่นคงด้วยมันก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณเพราะถ้าเราเผลอใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะมันก็จะทำให้สิ่งดีๆที่อาจารย์กล่าวมามันก็อาจจะพังได้นะมันเหมือนกับว่าลดทอนนะสิ่งดีๆออกไปแล้วก็เหมือนดึงดูดพลังงานด้านลบเข้ามานะคะดังนั้นนะก็ควรที่จะ มีความมั่นคงนะกับอารมณ์ของตัวเรานะคะพยายามดึงสติตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดนะคะ บางทีก็ต้องใจเย็นๆปล่อยวางนะกับบางสิ่งบางอย่างทุกเรื่องเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดอะไรมันได้นะคะสิ่งที่กำหนดได้ก็คือตัวเราเองนี่แหละนะคะบางทีก็ต้องเลิกสนใจนะเลิกไป จดจ่อกับพลังงานด้านลบนะหรือไปยึดมั่นถือมั่นกับ ใครบางคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรของเรานะคะนะอะไรที่มันไม่ดีในชีวิตที่มันเป็นพลังงานด้านลบเราควรที่จะสลัดมันทิ้งไปนะเพราะว่ามันกำลังมีสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตนะคะบางท่านอาจจะเจอกับความทุกข์ความยากลำบากเกิดการสูญเสียนะมีเรื่องเศร้านะคะมีเรื่องกังวลใจหนักใจอะไรเกิดขึ้นนะก็อย่างที่บอกไปว่าพยายามปล่อยวางนะคะถ้าเราไม่ทำมันก็จะยิ่งแย่ไปใหญ่ชีวิตมันก็จะยิ่งทุกข์มากไปอีกคือรู้แหละว่ามันทำยากนะคะแต่ก็อยากลองให้เริ่มต้นนะทำทีละเล็กทีละน้อยนะคะค่อยๆปล่อยวาง ในบางเรื่องนะก็เป็นการฝึกตัวเองมันก็จะทำให้เรามีสติแล้วก็สามารถที่จะนำพานะตัวคุณให้ออกจากสิ่งที่มันไม่ดีต่างๆไปได้คือทุกข์ได้แต่อย่าทุกข์นานเราก็ต้อง move on นะเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหวังต่อไปชีวิตยังคงต้องก้าวเดินต่อไปนะคะเรายิ่งเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นพลังงานที่ดีมันเหมือนกับว่านะคุณถ้าคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะมันจะมีสิ่งดีๆมากมายที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้นะเชื่อเลยว่าคุณก็จะก้าวผ่านความยากลำบากต่างๆไปได้นะคะนะไพ่10ถ้วยความ อุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะเหมือนจะมีความสุขในหมู่ญาติในหมู่ครอบครัวในหมู่เพื่อนฝูงเหมือนมีความสามัคคีกันนะคะ หรือมีทีมงานก็ได้นะมีทีมงานดีในที่ทำงานที่จะช่วยเหลือกัน support กันหรือคุณไปอยู่ในสังคมที่มันเหมือนแบบมีความเป็นครอบครัวนะสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้นะคะสามารถที่จะ พูดคุยเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะก็ดีมากๆเลยทีเดียวหรือคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีจากคนในครอบครัวได้รับกำลังใจที่ดีนะคะจากคนในครอบครัวจากเพื่อนนะจากคนรอบตัวเหมือนกับว่าสิ่งรอบตัวมันดูเป็นมิตรกับคุณใจดีกับคุณนะคะในเมื่อโชคชะตานะ ความสำเร็จหรือสิ่งดีๆมันกำลังเข้าข้างคุณแล้วก็ขอให้คุณมุ่งมั่นนะทำเป้าหมายของคุณให้สำเร็จนะคะมีความมานะเพียรพยายามนะเชื่อเลยว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะเป็นของคุณในไม่ช้านี้นะคะเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อก็คืออยากให้คุณหนักแน่นนะกับสิ่งที่คุณทำหนักแน่นกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะอย่าโลเลนะอย่าแปรปรวนนะยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่คุณทำนะแล้วก็ยึดหลักของความถูกต้องเชื่อเลยว่านะคุณก็จะประสบความสำเร็จชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยโอกาสทำเงินเกิดขึ้นนะเยอะแยะกันเลยทีเดียวมีดวงเศรษฐีด้วยนะคะเนี่ยนะเหมือนกับว่านั่งกอดเงินกอดทองกันเลยทีเดียวนะคะความสำเร็จเงินทองมากมายนะจากไพ่เนี่ยมันบ่งบอกได้ว่ามันมาจากความเพียรพยายามและความตั้งใจของคุณเองนะคะอยู่เฉยๆนะเงินไม่มานะเงินไม่มีเข้ามามันก็ต้องเหนื่อยนะต้องทำงานต้องจัดการนะต้องมีบททดสอบชีวิตเข้ามาอยู่บ้างต้องผ่านความยากลำบากชีวิตมันถึงจะได้ดีเนี่ยตอนนี้คุณกำลังดีขึ้นแล้วนะคะชีวิตจะสุขสบายมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะอยากซื้ออะไรอยากได้อะไรก็จะได้เป็นช่วงที่สิ่งที่คุณคาดหวังมีโอกาสเป็นจริงนะมีโอกาสสมหวังได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องการทำให้สำเร็จนะมีเป้าหมายหลายเรื่องเลยทีเดียว ไพ่สื่อให้คุณต้องเลือกนะคะในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณคุณจะไปโหมทำทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้นะคะก็เลือกทำในสิ่งที่เราถนัดเลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณนะความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าคิดอะไรดีๆมีไอเดียอะไรขอให้ลงมือทำอย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่ฝันอย่ามัวแต่จินตนาการความสำเร็จมันไม่สมบูรณ์นะคะต้องลงมือทำด้วยนะถึงจะก่อเกิดเป็นความสำเร็จที่ perfect มากๆนะคะและนี่ก็คือดวงชะตานะของชาวราศีเมถุนรับฟังอย่างมีสตินะคะ อย่าไปงมงายนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่นะคะ <coughs> การกระทำนะของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn นะก็สามารถ กดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะร่ำรวยความสุขร่ำรวยความสำเร็จเงินทองมากมายมากองตรงหน้านะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ